สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะบ่ต้องแปลกใจเด้อค่ะข่อย Mon Channel พี่น้อง สิพามางุมบักหอยจูบพี่น้องก็เห็นบักหอยจูบ พี่น้อง เบิ่งแน่ เดี๋ยวดิพี่น้องไปใส่กับบ่อดตายดอกพี่น้องเบิ่งแน่ <laughs> บักหอยจูบพี่น้อง มันก็สิพางุมอีกพี่น้องก็เห็นหลายหน่วยอยู่ โอ้ยก่อนเห็น
That was a rock, honey.
ใส่นอก็เห็นทั้งพี่อยู่พี่น้อง ใส่นอใส่นอเข้าเจ้าให้งุมได้เด้อจ้ะนี่ เข้าเจ้าใจดีใจดีเด้อพี่น้องในปากในนี่นะ ใส่นอไม่ก็สิอยู่ทั้งเทิงหมวกเนี่ยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าย่านมันเปียกเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ใส่ละบัดนี้ ก็จังข่อยเห็นอยู่โอ้นี่เด้หน่วยหนึงอุ้ยสองหน่วยสองหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ เฮาต้องยืนเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ ต้องยืนเบิ่งได้พี่น้องมันจังเห็นเพราะว่าน้ำมันใสเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง พี่เด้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 สองหน่วย พี่ มื้อนั้นข่อยมานั่นนะหลายหน่วยอยู่ ให้ได้สองหน่วย โอ้ยพอได้ออมอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ พี่น้องข่อยเหยียบพี่น้อง นี่หน่วยหนึ่งอุ้ยพี่น้องข่อยเสียไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก สี สีมางมน้ำกูเด้อสี
A lot of them, honey.
อ่าฮะ ต้องเห็นก่อนบักหอยกาบก็มีได้พี่น้องหั่นน่ะ บักหอยกาบก็มี คำมาแห้งหลายเอ้าหน่วยเน่าบักหอยเน่า ที่จริงบ่ต้องงมก็ได้พี่น้องบักหอยอันนี้นั่นเพราะว่า มันแนมเห็นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยน้ำขุ่นบัดนี้เรือมันมาบางยานี่
Good.
พี่น้อง พ่อบักหอยกาบ <laughs> มาหาบักหอยจูบพ่อบักหอยกาบพี่น้อง โอ้ย คลื่นทะเล มันเป็นทะเลนะพี่น้องว่าผิด คลื่นอันในภาคนี่แหละจ้ะมันเป็นอัน เป็นปากใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะโอ้ยแต่หลอก แต่ก้อนหินโอ้ยพัดข่อย <laughs> เอ้ยบักหอยข่อยหนี้เบิดป่ะนี่ เออ
Here comes the waves, honey.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> สิได้พอแกงบ่ล่ะบักหอยนี่ ฮะนี่บักหอยกาบหน่วยหนึ่ง <laughs> กาบหน่อยแท้ งมหอยงมหอยพี่น้อง งมหอยเด้อจ้า
Where's the big round ones?
คือบ่เห็นว่ะ บักหอยจูบมันไปไสเบิด เอ้านี่หน่วยหนึ่งหอยกาบ
Oh.
หน่วยอ่อนๆพอดีเลยพี่น้องนี่ ขอได้แกงหนึ่งนี่นะบ่เอาหลายดอกพี่น้องขอเอาแกงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเห็นละสามหน่วยอยู่นี่มานี่มานี่ นี่หน่วยหนึ่งนี่
Ooh, good one.
วังยานี่เลือวังยานี่เลือมาแล้วมันบ่เห็นพี่ น้อง
That's a nice one, honey.
อือฮึ นี่ นี่สามหน่วย นี่แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
Oh my gosh.
เบิ่งแน่ค่ะ
Wow.
พี่น้องเบิ่งแน่ตาอ่อนซ้อนแห้ง
Yeah.
สุดยอดเลยพี่น้องข่อยสิเอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก
Those are nice, honey.
อือฮึ เป็นตะแกงแซ่บแท้ นี่หนึ่ง เบิ่งในปากอาเด้อพี่น้องเอ้ยสดๆเลยเด้อนี่เด้อ สองเห็นบ่นี่ปากมันอาขึ้นนี่สองพูดน่ะโอ้ยน้ำแตกจวดๆ สามเฮ้ยสามหน่วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ
Nice, honey. More.
แต่สะอ่อนแท้พี่น้อง
A lot of them in here.
ฮึข่อยเสียไปเพื่อนสีข่อยแกล้งข่อยเสียไปขังใส่คูลเลอร์ไว้พี่น้อง มันอยู่ได้เหิงอยู่จ้ะ โอ้ยพี่น้อง ไปหาต่อหาต่อพี่น้องพุ่นน่ะ พี่น้องเป็นโมโมเลยอยู่นี่ เด้อ ใส่ล่ะ ยานี่ นี่หน่วยหนึ่ง
One.
อ่าฮะ นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง
Oh, wow. Four. Three?
อือฮึ ใส่ละก็เห็นอยู่บางยาอยู่นี่สี่หน่วย
Three.
ใส่ละก้อนหิน เสียไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ นี่เด้
Oh, four.
สี่หน่วย
Any more?
หืม ก็เห็นแวบๆอยู่แถวนี่ล่ะ
Hmm.
เบิดแล้วบ่ เบิดละสี่หน่วยก็เห็นน้องยาหา หน่วยพุ่นใดพี่น้องมาพี่
Four more.
นี่นี่หน่วยหนึงมาพี่มาพี่
Come here, come here, come here.
นี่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 มันอยู่จังซี่นี่
We got.
มันอยู่จังซี่นะคะ
We got.
มันอยู่จังซี่ค่ะ
Hmm?
นี่คือบักหอยจูบนะคะ บักหอยจูบฝรั่งนะคะ ใหญ่สมคำล่ำลือ มันใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง มันใหญ่ทุกอย่างเลย หน่อไม้ก็ใหญ่บักหอยก็ใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆที่รัก มาทางพี่
Yeah, honey. Found some?
เออให้หน่วยหนึ่งนี่
Coming to you.
หน่วยหนึ่ง
What you got?
มาพี่
Oh, yeah.
มาคอยกลับโอ้ยน้ำแตก เลยโอ้ยสดๆ
Oh, look at the squirt.
เลยพี่น้อง
Wow, that's a fresh one.
เอ้ย
That thing squirted water out on you, didn't it?
สดๆ เลยพี่น้อง อือฮะสดๆเลยค่ะ
I like that.
อือฮะสดเด้อพี่น้องนี่เด้อมันอยู่ในน้ำบ่ได้ปรุงแต่งเด้อจ้ะเด้อคือข่อยไปหาหน่อไม้พี่น้อง มีคอมเมนต์ว่าอันของปลอมมาซ่านจะข่อยสิเอาของปลอมมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่หน่วยหนึงอ๋อตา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 สองหน่วยเดี๋ยวข่อยเห็นนี่นี่นี่
Ooh,
ก่อน เลือดสิมาพี่น้องก่อนเลือดสิมาเออนี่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 สองหน่วยอยู่นี่หอยจูบกับบักหอยอันนี้สดๆเลยเด้อจ้ะเด้อเบิ่งฝามันเปิดแน่
wow, that's big. Ooh, that one.
อือฮะ
That one's very fresh.
yes เรือมาบัดนี้บ่เห็นดอกข่อยเห็น boat come I not see นี่ไงโอ้นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งพี่น้อง
Oh, that's
yes
wow.
นะ
Look at that.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
Nice. Good job.
พี่น้องหลายแทะหลายแทะพี่จะบอกหอยจูบพี่น้องเอ้ยเบิ่งใกล้ๆนี่มาพี่มาพี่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 น้องเอ้ยจ้าพี่น้องหลังจากพาลูกพาผัวไปสระว่ายน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะไปสระว่ายน้ำมาเด้อพี่น้องเด้อข่อยจังใส่สูทแนวนี้นะ <laughs> อีกอย่างมันก็งมลงง่ายนำเนาะจ้ะเนาะบ่ถือกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยบางสองสามมื้อบางมาที่แรกๆน่ะข่อยย่างไปเบิ่งน่ะมีพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องบักหอยจูบนั่นมื้อนี้ข่อยเลยย่างมาเบิ่งอีกมีอีกพี่น้องใส่สุดนั่นเลยโดดลงน้ำเลยพี่น้องเอ้ยฝรั่งนั่นหัวแซวเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยได้พอแกงเนาะจ้ะเนาะเอาละจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า